ใครจะถาม
ครับเอ่อท่านผอครับอยากทราบว่าที่มีคณะอาจารย์เข้ามายื่นหนังสือในการที่ว่าจะไปฝึกอบรมหรืออะไรที่ธรรมกายเนี่ยขั้นตอนต่อไปที่ทางสำนักงานเขตนี้จะทำจะทำยังไงต่อไป
เนี่ย อ๋อครับคือคือคือเรื่องนี้เป็นเป็นนโยบายนะครับที่จะให้ คุณครูซึ่งอยู่โรงเรียนในฝันเนี่ยเขารับการ อบรมเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะครับทุกโรงเรียนนะเราก็สั่งการไปตามนั้นแหละนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าจะมีขั้นตอนอีกเยอะแยะนะจะมีโรงเรียนในฝันบ้างโรงเรียนมาตรฐานสากลหรือโรงเรียนทั่วไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีความจำเป็น นะไม่สามารถ เข้ารับการอบรมได้นะก็ชี้แจงท่านผู้บริหาร ก็ก็แค่นั้นแหละ เพราะว่าจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะเข้ารับการอบรมแล้วจะได้รู้อะไรใหม่ๆนะ อะไรดีไม่ดีจะได้ เปรียบเทียบที่นะยิ่งเราไปสอนเด็กยิ่งจะต้องหาองค์ความรู้เยอะๆเลย นะ ให้หลายมิติหลายมุมมองยิ่งดี
ค่ะท่านคะในอนาคตจะมีการย้ายสถานปฏิบัติธรรมที่จะไปอบรมอาจารย์ไหมคะ
อ๋ออันนี้มันแล้วแต่นโยบายนะเพราะว่าในเขตจังหวัดอุบลเราเนี่ยนะครับก็มีศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับนะแต่ว่าในเบื้องต้นอาจจะเพราะว่ามันอีกหลายหลายรอบอะนะครับหลายขั้นตอนในเบื้องต้นตรงนี้อาจจะมีความพร้อมหลักสูตรแล้วก็ภาควิทยากรสื่อเทคโนโลยีอาจจะพร้อมก็เริ่มตรงนี้ก่อน แล้วก็เป็นแค่เรียนในฝันท่านเองมีหลายโรงเยอะแยะนะครับที่ยังไม่เข้าการอบรมยังมีครูบาอาจารย์เยอะแยะเพราะว่า เรื่องที่ดีนะครับที่หยิบขึ้นมา ในการเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเป็นเรื่องที่ดี นะ
แล้วในส่วนลงรายชื่อมาเนี่ยจะมีผลกระทบไหมฮะกับการทำงานของคณะอาจารย์อะไรเงี้ย
อืมไม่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 เพราะว่าก็เป็นเรื่องที่เรา
ที่ว่า
เอ่อเขาอบรมไปเกือบจะครบทุกรุ่นแล้ว นะก็เข้ารับการอบรมตามนโยบายถ้ามีความจำเป็นก็ชี้แจงท่านผู้บริหารไม่สามารถเข้ารับการอบรมได้ป่วยหรือมีภารกิจอะไรที่มันนั่นก็ก็ก็ชี้แจงผู้บริหาร นะ
หรือในวันนี้อะค่ะเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อมาเพื่อที่จะพบกับผู้อำนวยการเขตพื้นที่มัธยมเขตที่ ยี่สิบเก้า เพื่อจะขอให้ยกเลิก การบังคับครูเข้าค่ายปฏิบัติธรรมกับเครือข่ายวัดพระธรรมกาย นะคะเราก็มีเอกสารแนบมาด้วยค่ะ นะคะจากพระ พรหมคุณาภรณ์ท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตนะคะซึ่งเป็นพระที่ได้รับรางวัลเป็นพระที่ได้รับการยกย่องเชื่อถือนะคะจากยูเนสโก เราแนบมาด้วยนะคะจะสรุปสั้นๆก็คือ สำนักพระธรรมกายนั้นพวกเราที่มีรายชื่ออยู่สี่สิบกว่าคนเนี้ยสี่สิบหกคนเนี้ยไม่เคารพไม่ศรัทธาและไม่นับถือเพราะว่าเป็นสำนักที่อื้อฉาวนะคะ สั้นๆก็คือบิดเบือนพระไตรปิฎกบิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นพุทธพาณิชย์ขายบุญอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ เราถือว่ารัฐธรรมนูญนั้นได้คุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาผู้ใดจะมาบังคับหรือมาละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานไม่ได้ เราก็เลยมายื่นให้ให้เห็นใจว่าอย่าบังคับเราเลย ให้เราเกิดเราเรามีความคับข้องใจอะเราไม่เคารพไม่นับถือไม่ศรัทธาแล้วจะให้เราไปนั่งฟังต้องห้าวันห้าคืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ มีความเดือดร้อนนะคะ
โอเค
และเราก็จะศาสนาพุทธศาสนิกชนให้เกิดความแตกแยกเรามาเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาในฐานะที่พี่เป็นครูสอนพระพุทธศาสนามาสามสิบกว่าปีนะคะนอกจากหน้าที่ชาวพุทธที่พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้ว่า ได้ฝากเอาไว้กับพุทธบริษัทสี่นั้นนะคือให้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและปกป้องพระพุทธศาสนาเพราะนั้นเราแช่มชื่นมากในวันนี้คือเรามาปกป้องพระพุทธศาสนาค่ะ